สวัสดีทุกท่านนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมมาอยู่อีกหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ แพลตฟอร์มสีดำนะครับ ไม่ทราบว่าผมสามารถพูดได้หรือเปล่าแต่ไม่พูดดีกว่านะฮะ ก็คือรู้กันอยู่นะครับ แพลตฟอร์มตัว T นะฮะสีดำ ครับ ผมไปซ้อมนะครับ ไปซ้อมไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะมาตอบปัญหาให้กับทุกท่านนี่แหละแบบสดๆเลยนะครับ แต่ในช่วงแรกที่ผมไปไลฟ์สดที่นั่นนะครับ ผมไปซ้อมไลฟ์ก่อนอาจจะยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับ ก็คือแต่ท่านใดนะฮะจะไปเป็นกำลังใจนะครับ ก็เข้าไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ก่อนก็ได้นะครับ ผมจะซ้อมไลฟ์ประมาณเดือนหนึ่งนะให้คล่องที่สุด ครับ เพื่อไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้มีการผิดพลาดนะครับไม่ให้มีการผิดพลาดเผื่อหน้าจอมันตัดหรืออะไรแบบเนี้ย ครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมจะไปซ้อมไลฟ์สดก่อน แล้วผมก็จะมีโครงการว่าจะไปสอน จะไปสอนสดด้วยแบบสดๆที่แพลตฟอร์มนั้นนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ จะเข้าไปเป็นกำลังใจให้ก่อนก็ได้นะครับ12 วันแล้วนะครับ11 12 วันแล้วที่ผมไปซ้อมอยู่นะครับ ก็คือที่ไปซ้อมเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ กลัวเกิดปัญหานะฮะกลัวเกิดปัญหาต่างๆนะครับ แล้วจะมีข้อผิดพลาดทำให้ถามตอบกันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็รออีกนิดนึงนะครับ ทีนี้เวลามีคำถามอะไรก็ไปพิมพ์ถามได้เลยนะครับ ที่ไลฟ์สดนะครับ จะได้ตอบกันสดๆไม่ต้องรอนะครับ คิดว่ามัน work สุดแล้วนะครับ แพลตฟอร์มสีดำตัว T นะฮะเกิดท่านใด ก็พิมพ์บอกไว้แล้วกันใครมาเจอคลิปนี้นะฮะก็พิมพ์บอกไว้เป็นแพลตฟอร์มไหนนะก็รู้กันหมดแล้วล่ะ <laughs> รู้กันหมดทุกคนเลยแล้วนะครับ ก็พยายามนะครับ เวลาสอนที่แพลตฟอร์มนี้นะครับ ผมจะทำคลิปสอนถูกไหมทีนี้เวลาตอบคำถามเนี่ยอาจจะเลย ผมเห็นปัญหาตรงนั้นด้วยนะครับ บางท่านกำลังทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ติดปัญหาพอดีกว่าผมจะมาตอบนะครับ3 วัน 4 วันนะครับบางทีไม่เด้งมองไม่เห็น แต่ถ้าไปในอีกแพลตฟอร์มนึงที่ผมไลฟ์สดอยู่นะ ถามได้เลยผมได้ตอบเลยนะครับ ตอบเป็นคำพูดแบบนี้เลย ผมว่ามันง่ายดีง่ายกว่า ครับ support ให้ทุกอย่างแหละนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อะไรที่ตอบได้นะครับ เกี่ยวกับปัญหางานศิลป์งานปั้นงานแม่พิมพ์งานหล่อนะ ใครติดตามผมอยู่นะ ถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ ตามไปให้กำลังใจก่อนก็ได้นะครับ ก็คือยัง เอาง่ายๆครับ ไปแพลตฟอร์มใหม่มันยังไม่คล่องเท่านั้นเองนะครับ คือการตอบปัญหาเนี่ยผมมีจุดประสงค์อย่างที่บอกกันแหละครับ มีจุดประสงค์ก็คือ อย่างที่ผมทำคลิปอยู่ เวลาทุกท่านตอบมาเนี่ย ถามมาเนี่ย ว่ายางมันเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยทำไมควันขึ้นเวลาผสมอันนี้มากเกินไป หรือทำไมยางติดนะครับ การทำซิลิโคนทำไมไม่แห้งนะฮะ การซื้อของนะครับ ร้านซื้อต่างๆนะครับ ผมไลฟ์ทุกวันช่วงนี้นะครับ ก็คือซ้อมนั่นแหละครับ ก็คืออยากให้แบบ ไหนๆก็สอนแล้วนะครับ ปล่อยวิชาไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เหมือนเดิมเลย ถึงเวลาปล่อยวิชาคือปล่อยวิชานะครับ ไม่มีแฝงอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากทุกท่านแล้วกัน ถ้าจะไปเป็นกำลังใจให้ก่อนก็ไปก่อนก็ได้นะครับ <laughs> อาจจะเจอผมบ่อยหน่อยในแพลตฟอร์มนู้นนะครับ ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนั่นแหละพยายามจะตอบคำถามให้เร็วที่สุดนะแต่บางทีมันไม่ขึ้นมั่งนะฮะ บางทีมันเลยไปมั่งนะครับมันก็หายไปแล้วอะไรแบบเนี้ยบางทีผมต้องมาค้นหานะครับหลายคลิปมากเลยนะครับตรงไหนตรงไหนมั่งเอ้ยคำถามนั้นอยู่ตรงไหนคำถามนี้อยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ย นะครับก็พยายามอยากจะตอบให้ทุกคนนะทุกคำถามนะครับวิธีการทำต่างๆบางท่านลง เรซินไฟเบอร์กลาสไปแล้ว ควันมันขึ้นไง ผสมเคมีตัวนั้นมากเกินไปนะครับอันตรายแบบเนี้ย ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะยาง ล้างยังไงเนี่ยยางล้างยังไงทำไม ล้างไม่ออกนะครับก่อนขึ้นปั้นนะครับควรจะใช้อะไรขึ้นปั้นดี อะไรแบบเนี้ย หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์นะครับ วิธีการผ่าแม่พิมพ์ทำยังไงนะฮะ การหล่อเรซินไฟเบอร์กลาสนะครับการหล่อปูนปลาสเตอร์ ทำไมฟองเยอะจังอะไรหลายๆอย่างแบบนี้นะครับก็คือสามารถที่จะไปแมงวันมายุ่งกับผมอีกแล้ว <laughs> ก็แบบ บางทีกว่าจะพิมพ์บางทีพิมพ์ก็ไม่เข้าใจนะบางที ก็ตอบสดๆอยากจะตอบสดๆไปเลยนะครับ ตอบสดๆไปเลยจะได้เข้าใจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปโกนหนวดก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่กล้าถามอีกคือจริงๆแล้วถามมาได้เลยนะตอนที่ผมจะทำคลิปทุกคลิปผมจะพูดทุกท่านเลยนะครับว่าให้ถามมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลายไม้เทียมหินเทียมอะไรแบบนี้นะครับที่เป็นพื้นฐานนะผมเน้นพื้นฐานก่อนนะครับ เพราะประโยชน์ที่ทุกท่านได้ถามเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อด้วยนะครับ บางท่านที่มีคำถามแต่บางทีไม่กล้าถามไง นะฮะก็ได้คำตอบไปด้วยเลยนะครับแต่ผมพยายามให้ถามนะผมเปิดให้ถามเลยนะครับไม่ต้องห่วงเป็นกันเอง แบบเนี้ยสภาพแบบเนี้ย <laughs> สภาพแบบนี้เป็นกันเองครับไม่ต้องห่วงนะครับตอบหมด ถ้าเจอ ทีนี้ก็เลยก็ฝากแล้วกันเกิดทุกท่านนะครับจะไปให้กำลังใจนะครับก่อนในช่วงนี้ผมซ้อมไลฟ์อยู่ได้11วันแล้ว10 11วันแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาตอบคำถามทุกท่านและจะได้ไม่หายไม่จอไม่ดับอะไรอย่างนี้แล้วท่านจะได้คำตอบที่เต็มๆสมบูรณ์เลยนะครับสามารถขึ้นมาคุยกันได้ด้วยแต่ขอเน้นเป็นพื้นฐานก่อนนะครับเป็นพื้นฐานก่อน ท่านที่เลยไปแล้วก็ดีใจด้วยนะครับเลยไปแล้ว แต่ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอยากจะเรียนรู้ใหม่ก็ เป็นประโยชน์อะ <laughs> จะพูดยังไงนะพูดให้เป็นประโยชน์กันแล้วกันเป็นประโยชน์แต่ท่านที่ไม่มีโอกาสได้ไปเรียนค่าเรียนมันแพงผมเข้าใจเพราะผมสอนอยู่ผมก็แพงนะครับแค่ตอนนี้ท่านหาวัตถุดิบ ก็หลายกรณีอย่างเช่นยังไม่กล้าลองทำอะไรเงี้ยจะได้ถามผมไปเลยแล้วผมก็ตอบตรงนั้นเลยมันจะง่ายนะครับง่ายกว่า นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณคำถามนะครับขอบคุณทุกท่านที่ไลฟ์ที่ไลฟ์ ที่รับชม ที่ไลฟ์สด ที่ผมจะไปไลฟ์สดเนี่ย ผมก็เลยมาบอกก่อนนะครับว่าหายไปไหนไม่ได้หายยังอยู่ แมงวันเยอะอีกแล้วโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ขอบคุณนี่แหละ <laughs> สวัสดีไว้เจอกันนะครับ ไว้เจอกันอย่าลืมนะครับ ไปให้กำลังใจกันได้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ ปิดตรงไหนตรงนี้ บ๊ายบาย